ปีกกลางไก่นะคะ อันนี้น้ำหนักประมาณ 400 กรัมนะคะ คลุกด้วยแป้งนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์หรือว่าจะเป็นแป้งทอดกรอบก็ได้นะคะ คลุกแบบบางๆแบบนี้นะคะ แล้วก็นำไปทอดค่ะ นำไปทอดให้สุกเหลืองเลยนะคะ แต่ว่าไม่ต้องกรอบนะ ส่วนผสมนะคะ หรือว่าเครื่องปรุงทั้งหมดของซอสเหล้าแดงนะคะ ก็จะมีซอสมะเขือเทศค่ะ ซอสปรุงรส ซอสเปรี้ยวนะคะ หรือวูสเตอร์ซอสนะคะ น้ำส้มสายชูหมักนะคะ น้ำตาลทราย น้ำผึ้ง ซอสพริก น้ำมันงา เหล้าจีน แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ วิธีการทำก็ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ตั้งกระทะไฟกลางค่ะ แล้วก็ใส่ส่วนผสมลงไปนะคะ ซอสมะเขือเทศนะคะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็จะใส่ตัวซอสปรุงรสนะคะ ซอสปรุงรส 1 ช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ซอสเปรี้ยวนะคะ หรือวูสเตอร์ซอส 1 ช้อนโต๊ะ น้ำส้มสายชูหมักค่ะ 2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลนะคะ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้ง 2 ช้อนโต๊ะ น้ำผึ้ง 2 นะคะ แล้วก็ซอสพริกค่ะ ซอสพริก 2 ช้อนโต๊ะค่ะ เดี๋ยวน้ำมันงานะคะ น้ำมันงาเหล้าจีนนะคะ น้ำเปล่าเดี๋ยวจะใส่ทีหลังนะคะ เดี๋ยวจะคนส่วนผสมตรงนี้ให้เข้ากันดีก่อนค่ะ คนให้น้ำตาลทรายละลายเลยนะคะ น้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่า4ช้อนโต๊ะ เดี๋ยวเราให้ส่วนผสมเดือดนะคะ เดี๋ยวจะใส่2ตัวสุดท้ายคือน้ำมันงากับเหล้าจีนค่ะ ใส่ตอนท้ายๆนะคะ จะได้มีความหอม จะเคี่ยวไฟกลางนะคะ เคี่ยวไฟกลางประมาณสัก3นาทีนะคะ ให้ส่วนผสมเขาข้นหนืดสักเล็กน้อย นะคะ พอข้นหนืดได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ จะใส่เครื่องปรุง2ตัวสุดท้ายนะคะ น้ำมันงาค่ะ น้ำมันงา1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เหล้าจีนค่ะ 1 2เหล้าจีนหอมๆนะคะ ขอใส่ไปเป็น3ช้อนโต๊ะค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ชิมรสดูค่ะ รสชาติอร่อยพอดีเป๊ะแล้วค่ะ ปิดไฟได้เลยค่ะ แล้วก็ ถ้าเผื่อใครทอดไก่เสร็จแล้วนะคะ ก็นำไก่ลงมาคลุกได้เลยนะคะ ถ้าเผื่อใครยังไม่ทอดไก่นะคะ ทอดไก่ทีหลังก็ปิดไฟไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ตอนที่จะนำไก่ลงคลุกก็มาเปิดนะคะ เปิดไฟนะคะ ให้ซอสเขาเดือดๆแบบนี้ แล้วก็นำไก่ลงไปคลุกค่ะ นี่ค่ะ ไก่ที่ทอดเสร็จแล้วนะคะ เหลืองสวยกำลังดีเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไก่ที่เราทอดสุกแล้วนะคะ ลงไปคลุกกับตัวซอสค่ะ เราใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ให้ตัวซอสนะคะ เคลือบไก่ให้ทั่วๆเลยค่ะ ก็เป็นสูตรที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ เป็นซอสเหล้าแดงนะคะ ถ้าเผื่อเพื่อนๆทำแล้วชอบไม่ชอบยังไงทิ้งคอมเมนต์ไว้ให้ปู้ด้วยนะคะ มาคอมเมนต์บอกด้วยนะว่าทำแล้วเป็นยังไงนะคะ แล้วก็รสชาติสามารถปรับได้นะคะ ชอบเข้มกว่านี้ชอบรสอ่อนกว่านี้นะคะ ปรับได้ตามใจชอบเลยค่ะทำอาหารนะทำด้วยความสนุกนะคะ แล้วก็ ทำตามรสชาติที่เราชอบนะคะ สูตรเป็นเพียงแค่ไกด์ไลน์นะคะ หรือว่าเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ แต่จะให้อร่อยนะคะ ขึ้นอยู่กับรสมือของเราเองนะคะ ขึ้นอยู่กับรสมือรสนิยมของเรานะคะ แล้วก็ความชอบของเราเป็นหลักเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ปู้ด้วยนะคะ รวมถึงกดกระดิ่งกริ๊งๆด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปนะคะ แล้วก็ขออวยพรให้เพื่อนๆรวยๆเฮงๆกันทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ